นะคะ เดี๋ยวเราก็ดูต่อนะ อันนี้มันจะเป็นเอกสารแล้วก็งานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ เดี๋ยวครูฝ้ายจะอธิบายให้ฟังเนาะ ก็คือว่าเขาก็บอกว่าอย่างเอกสารนะคะที่เกี่ยวข้อง อันนี้คือบทที่2ที่เราจะทำส่งครูใช่ไหม ทีนี้หนูก็ดูนะ ตรงเนี้ยนะคะ ก็อาจจะไม่ต้องเขียนก็ได้เนาะ ตรงนี้ไม่เป็นไร ไม่ต้องเขียนนะคะ แต่ว่าครูฝ้ายจะให้เราเขียนอะไร ให้เราเขียนอันนี้นะคะ อย่างเช่น เรณุมาศมาอุ่นใช่ไหม ให้เราเขียนนะคะ ชื่อนะ ชื่อนะคะ ชื่อว่า ชื่อเนี่ยเขาชื่ออะไรนะคะ อันนี้เป็นชื่อคนเขียนเนาะ เป็นชื่อผู้เขียนนะคะ แล้วก็ให้เราวงเล็บนะ ตรงนี้จะเป็นปีที่พิมพ์นะคะ ปีพิมพ์ semicolon หน้าเนาะ เห็นไหมนะคะ ตรงเนี้ยให้เขียนนะคะ ให้เราอ้างอิงแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยชื่อผู้เขียนก็อนุญาตให้เป็น อาจจะไม่จำเป็นจะต้องเป็นชื่อก็ได้ อาจจะเป็นนะคะ องค์กรที่มีก็ได้เนาะนะคะ ไม่เป็นไร แล้วก็เขียนมาตัวอย่าง แต่ของเราเนี่ยจะเป็นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกพืชไฮโดรโปนิกเนาะ ใช่ไหมลูก ซึ่งถ้าเป็นเกี่ยวกับการปลูกพืชไฮโดรโปนิกเนี่ยนะคะ ก็ให้เราเนี่ยหาชีตเนาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปลูกพืชไฮโดรโปนิกนะคะ ก็ให้ดูหนังสือใช่ไหมอันเนี้ยนะหนังสือไป search มานะคะอย่างเช่นอะไร อย่างเช่นตรงนี้เนาะนะคะ อย่างเช่นตรงเนี้ยจะเป็นนะคะการปลูกพืชไฮโดรโปนิกนะ หนูก็ดูนะคะว่าใครเป็นคนที่ทำใช่ไหม โดยที่นะคะอันเนี้ยก็หานะอย่างแบบเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้อยู่ที่เดียวกันนะคะ อย่างเช่น อันเนี้ยจะเป็นกรมส่งเสริมการเกษตรใช่ไหมนะก็เขียนมานะคะ ปีที่พิมพ์นะคะ ลองดูปีที่พิมพ์สินะคะ ปีที่พิมพ์นะคะ เดี๋ยวครูเปิดหน้าต่อไปก่อน เปิดได้ไหมเนี่ยโอเค sorry นะคะ ลืม เดี๋ยวต่ออินเทอร์เน็ตแป๊บนึงก่อนนะคะ โอเค อ่ะ อย่างเช่นอันนี้เนาะนะคะ เราก็เปิดดูนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ อันนี้เนาะก็จะเป็นนะคะ การปลูกพืชไฮโดรโปนิกนะ การปลูกพืชไฮโดรโปนิกนะคะ ดูซิ อันนี้มันก็จะเป็นจริงๆ มันถ้าเป็นแบบปกติมันจะเป็นอีบุ๊กใช่ไหมมันก็จะแบบเปิดเป็นหน้าหนังสือนะ แต่นี้มันให้เลื่อนลงมาดูนะ หน้า2ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ปีที่พิมพ์ก็คือปี 2558 ใช่ไหมนะ พิมพ์ครั้งที่1นะคะ ก็คนที่จัดพิมพ์ก็คือกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ เราก็เขียนไปใช่ไหม ถ้าเราเขียนความหมายเราก็มาดูหน้านะคะ หน้าอย่างเช่นเราเขียนความหมายเราก็เขียนหน้า1นะ แต่ว่าเวลาเราเขียนเนี่ยเราก็ลอกมาเลยนะ ลอกมาเลยนะ อย่างเช่น สมมติเราเขียนความหมายใช่ไหม เราก็จะเขียนเป็นอะไร นะ เราก็จะเขียนเป็น กรมส่งเสริมการเกษตรใช่ไหม กรมส่งเสริมการเกษตร แล้วก็อะไรอีก วงเล็บเปิดนะ ปี 2558 นะคะ เซมิโคลอนหน้า 1 วงเล็บปิดใช่ไหม แล้วคราวนี้หนูก็เขียนมาฟุ๊บหมดนี่มาเลยนะคะ นะ ก็ให้ลอกมาเลยนะคะ ในข้อความนั้นๆ หรืออย่างเช่นสมมุติว่าเราไม่เอาอันนี้ก็ได้เนาะ เราอาจจะลองดูเกี่ยวกับ ปัจจัยที่เกี่ยวกับการเจริญเติบโตก็ได้นะคะ เราก็เปิดไปที่หน้า 18 นะ เดี๋ยวครูดูก่อนนะคะ อันนี้นะ หน้า 18 นะคะ ตรงนี้ 18 18 อยู่ไหนเนี่ย นะคะ 18 คืออันนี้เนาะ เป็นปัจจัยนะคะ หนูก็เขียนนะ อย่างเช่น ปัจจัยใช่ไหม เราก็เขียนนะคะ เราก็บอกว่า นะ เราก็บอกว่าอะไร เราก็บอกว่านะคะ กรมส่งเสริมการเกษตรใช่ไหม ก็คือนะ ชื่อปุ๊บ วงเล็บปี 2558 คอมมานะ เซมิโคลอนนะคะ ก็คือ 18 ถึง 19 แบบเนี้ย ก็ได้เนาะ แบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้ เห็นไหม ก็คือ มันมี2หน้า ก็เขียนไป2หน้านะ อันนี้ก็จะเป็น2หน้านะ ปัจจัยภายนอกภายในนะคะ ประมาณนี้เนาะ เราก็คือสามารถลอกมาได้นะคะ แล้วก็เหมือนตัดออกมาเป็นบางส่วนก็ได้ใช่ไหม หรือว่าเราอาจจะนะคะ ดูจากอย่างอื่นก็ได้เนาะ คำว่าดูจากอย่างอื่นนะคะ อย่างเช่นอะไรเนาะ อย่างเช่นบางทีเราอาจจะดูจากเว็บไซต์ก็ได้นะคะ อย่างเนี้ยก็คือเป็นเว็บไซต์เหมือนกันเนาะ แต่ว่า เราอะต้องหานะ อย่างถ้าแบบเป็น หนังสืออะไรเงี้ยค่ะ ก็คือของ C1 อะ มันก็จะมีเหมือนกันว่าชื่ออะไรนะ ชื่อคนเขียนนะคะ ปีที่พิมพ์นะ แล้วก็หน้าอะไรใช่ไหมนะ ให้เราทำมาส่งครูนะคะ อันนี้เนาะ อันเนี้ยครูจะให้เป็นการบ้านนะ โอเคไหม ก็คือว่าให้เราอะทำนะคะ เดี๋ยวครูดูก่อนนะ แป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ว่า มัน มีไหมในอันเก่าที่เราเขียนไว้ นะคะ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งก่อนนะ นะคะ อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่ อันนี้ของน้องนะ ก็คือเอาไม่อะไรเขียนใหม่ก็ได้นะคะ ก็คือว่า ให้เราอะนะหานะคะ อันนี้เนาะก็คือจะเป็นนะคะ ชื่อผู้เขียนปีพิมพ์แล้วก็หน้า ก็คือให้เราอะเขียนอ้างอิงพูดง่ายๆเลย ให้หนูเขียนอ้างอิง แต่เนี้ยครูสอนในห้องไปแล้วล่ะนะ แต่ว่าครูสอนซ้ำอีกทีนึงนะคะ ก็คือให้เราเขียนอ้างอิงนะ แล้วก็ใส่นะคะ เกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับไฮโดรโปนิก2ข้อมูลนะ2ข้อมูลนะคะ ถ้าเราทำรายงานเนาะ สมมุติว่าเราทำรายงานนะคะ ถ้าเราทำรายงานเนี่ย มันก็เหมือนกับคนละ2มันก็จะเยอะแล้วละ คนละ2ก็5คนก็10ข้อมูลแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยทำแค่คนละ2ข้อมูลก็พอนะคะ ให้เขียนอ้างอิงของไฮโดรโปนิกนะ2ข้อมูลนะ โดยที่ ให้อ้างอิงจากหนังสือเท่านั้นนะคะ ให้อ้างอิงจากหนังสือเท่านั้น โอเคไหมนะคะ ก็เปิดดูก็ได้นะหนังสือนะคะ ว่าหนังสือเนี่ยนะจะเป็นนะคะในลักษณะแบบไหนเนาะอย่างเช่นอะไรเดี๋ยวครูลองยกตัวอย่างให้ดูก็ได้ สมมุติว่า นะเราก็เขียนนะคะว่าโอเค ไฮโดรโปนิกเนาะ ไฮโดร โปนิกนะคะ เราก็ลอง search ดูก็ได้ไฮโดรโปนิกเนาะแล้วก็ หนังสือนะคะ นะคะ สมมุติเนี่ยเห็นไหมเราก็เข้าไปดูนะคะ สมมุติว่าเป็นของ C1 เนาะสมมุติว่าเป็นของ C1 ก็ลองเข้าไปดูเห็นไหม นะถ้ามันเป็น อย่างเงี้ย เห็นไหมคะมันก็จะมีรายละเอียดของหนังสือนะ มีรายละเอียดนะแล้วก็นะคะจะมี ISBN ด้วยเห็นไหมน้ำหนักเห็นไหมเราก็มาดูเงี้ยก็คือถ้าเกิดหนังสือนะคะเขาไม่มีตัวอย่างให้เราอะนะหรืออาจจะแบบมีนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราหาข้อมูลมาใช่ไหม เราก็นะคะมาดูข้างล่างก็ได้เนาะว่ามันจะมีนะคะหน้าหนังสือปีที่พิมพ์อะไรนะคะ ใครเป็นคนเขียนคนเขียนเขาอาจจะเขียนตั้งแต่แรกแล้วเห็นไหมผู้เขียนอย่างเงี้ยก็คือคนเนี้ยเป็นคนเขียนนะอภิชาติศรีสะอาด อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็ดูเนาะดูว่า นะคะมันมีอะไรบ้างนะส่วนใหญ่ข้อมูลก็จะอาจจะอยู่ข้างล่างหรือว่าบางทีหนังสือเนี่ยมันจะมีตัวอย่างหนังสือด้วยเนาะนะคะเดี๋ยวลองดูกันนะ อันนี้มีตัวอย่างไหมนะคะ อย่างนี้เห็นไหมอันนี้มันก็อาจจะมีตัวอย่างมานิดนึงนะคะนี่ก็เป็นความหมายเหมือนกัน นะเราก็หาดูนะคะว่า เราก็หาดูนะว่าโอเคมันเป็นนะคะคนเขียนก็คือเฉลิมชัยรุจิเลขใช่ไหม นะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะคะกี่หน้าก็ว่ากันไปนะแต่ว่าอันนี้เขาก็จะไม่มีปีพิมพ์นะถ้าไม่มีเราก็เปลี่ยนนะคะเราก็หาเล่มที่มันมีข้อมูลที่เราจะใช้ นะ โอเคไหมหรือว่าบางทีแบบ นะเราอาจจะนะคะถ้าใครที่มีอีบุ๊กเนาะก็สามารถนะคะโหลดได้นะจากแอปที่มันเป็นอีบุ๊กนะลูก นะ นะคะอย่างนี้เห็นไหมเป็นต้นนะก็ดูเนี่ยปีที่พิมพ์นะคะคือเท่าไหร่นะ แล้วก็ คนเขียนคือคนนี้นะคะวาลินีธรรมชาติไพศาล นะแต่ว่าอันนี้เขาหนังสือเขาขายหมดแล้วแล้วอันนี้ก็ไม่มีอีบุ๊กนะก็หนูก็ลองหาดูนะคะแต่ว่าพูดถึงรายละเอียดในหนังสือเนี่ยเขาก็จะมีมาให้หมดเลยโอเคไหม นะให้หามาให้ครูนะ2ข้อมูลนะคะ5คะแนนเนาะแล้วก็จดใส่สมุดนะทำใส่สมุดนะคะลูก อันนี้เป็นคะแนนพิเศษเนาะ นะคะ5คะแนนโอเค นะ โอเคนะคะก็คือเนี่ยแหละที่เคยสอนไปแล้วเนี่ยก็แค่ทำซ้ำนะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะก็เจอกันที่โรงเรียน แล้วก็ ทำรายงานต่อนะคะเอาแผนแรกไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะคะ นะเพราะว่าครูก็จะสอนซูมแล้วล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยเคลียร์กันเพราะคราวที่แล้วเพื่อนเข้าน้อยมากเลยนะก็ดูวิดีโอไปก่อนนะกันเนาะนะคะสัปดาห์นี้นะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูนัดใหม่อีกทีหนึ่ง โอเคลูก